กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมเต็ม borntodev อีกแล้วนะฮะแน่นอนนะผมหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยมีความฝันกันในตอนเด็กนะครับผมเป็นคนแบบอยากจะเป็นแคชเชียร์เก็บเงินชิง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 อ่ะส่วนบางคนนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเป็นกระเป๋ารถเมล์อ่ะเคยเห็นไหมที่แบบมันต้องมีแคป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 แล้วแบบเออเอาตั๋วรถเมล์ไว้คนอื่นนะเฮ้ยผมก็อยากเป็นนะ
เป็นหนุ่มกระเป๋ารถเมล์
หรือรวมถึงมันมีหนึ่งอาชีพนะทุกคนที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากเป็นอยู่นะนั่นก็คือ call center ใช่ป่ะคืออารมณ์แบบว่ามีคนโทรมาแล้วแบบสวัสดีครับไม่ทราบว่านี่เออตอนเด็กๆอะผมว่าหลายๆคนน่าจะเป็นแต่พอเวลาผ่านไปนะอย่างเช่นบางคนเนี่ยนะครับจากพนักงานคนนึงขยับมาเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยการเป็น call center เนี่ยมันจะถูกเป็นโดยอัตโนมัตินะทุกคนคืออารมณ์แบบว่าในช่วงตั้งบริษัทแรกๆอะเราก็จะต้องรับสายลูกค้าใช่ไหมโทรหาลูกค้าโทรหาเซลล์โทรหาอะไรทั้งวันนะทุกคนก็คือคุยแต่โทรศัพท์อะซึ่งสิ่งที่ผมพูดในความฝันในวัยเด็กอะหลายๆคนก็พอมาทำอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยมันก็มีความฝันต่อยอดจากนี้เนาะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ครับจานครับคือตอนนี้ผมทำ SME อยู่ผมทำ Startup อยู่แล้วอยากจะทำพวกแบบเบอร์ศูนย์สองของตัวเองอะที่แบบเป็น call center อะเออมันทำยังไงอุ้ยมันต้องใช้เงินเยอะแน่เลยบางคนบอกว่ามันต้องตั้งตู้นะทุกคนโอ้โหมันต้องมี set up อุปกรณ์อะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งถามว่าปัจจุบันเนี่ยมันยากขนาดนั้นไหมมันต้องลงทุนเยอะไหมโอ้โหกิจการเราเพิ่งเริ่มเนาะยังไม่ได้มีงบประมาณอะไรขนาดนี้เลยคำตอบก็คือไม่นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีบริการที่ชื่อว่า CloudPBX ครับซึ่งเจ้าตัว CloudPBX เนี่ยนะผมมันก็คือตัว พี บี เอ็กซ์ นั่นแหละหรือว่าเป็นเจ้าตัวตู้ที่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะทำ call center เนี่ยเราจะต้องมีตู้หรืออุปกรณ์ตัวนี้อยู่นะครับซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลามีการลงทุนมีการลงแรงมีการ maintenance ต่างๆเต็มไปหมด set up ก็ยุ่งยากนิดนึงบางคนเนี่ยนะฮะใช้ออฟฟิศเนี่ยเป็น co-working space เนาะก็ไม่รู้นะว่าจะเอาตู้ พี บี เอ็กซ์ ไว้ไว้ไหน CloudPBX เนี่ยอารมณ์เหมือนกับเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเลยครับเป็นระบบที่เขาทำการจัดการต่างๆไว้ให้บนคลาวด์เรียบร้อยแล้วครับเรามีหน้าที่แค่ใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองไม่ต้องเสียเงินเช่าไม่ต้องเสียเงินซื้อไม่ต้องเสียเงิน maintenance อะไรต่างๆเสียค่าบริการแค่เป็นรายปีเท่านั้นเองแล้วก็จะต้องบอกก่อนนะผมว่าถ้าเกิดใครเนี่ยนะฮะอยากจะมีระบบ call center ตัวเองเนี่ยโอ้โหงบประมาณรายปีเนี่ยแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองก็มีได้แล้วนะทุกคนโดยในวันนี้ครับผมเราจะมาพาดูแล้วก็พา set up แบบง่ายๆเนาะในการทำระบบ call center ของตัวเองครับบอกได้เลยว่า Startup ทีมไหนนะฮะหรือว่า SME เนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้ครับกับนี่ครับผมบริการ Call on Cloud คุณสามารถเข้าไปเว็บไซต์ call on cloud dot io ได้เลยครับโดยนี่ครับโอ้โหมาถึงปุ๊บตกใจมากเลยต่อ user ต่อเดือนแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนี่คือราคาเริ่มต้นนะครับหนึ่งร้อยบาทใช่ครับร้อยเดียวเองนะทุกคนซึ่งปัจจุบันนะผมบริการของ Call on Cloud เขามีความเจ๋งมากๆเลยนั่นก็คือเขามีระบบซอฟต์แวร์แล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยช่วยเหลือเราเต็มที่เลยสมมุติว่าเรานะผมอยากจะให้ติดต่อทางธุรกิจครับโอ้โหโทรไปเบอร์ศูนย์แปดศูนย์เก้าเนี่ยไม่น่าเชื่อถือทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นเบอร์ศูนย์สองเนี่ยเอ้ยมันมีความน่าเชื่อถือจริงนะซึ่งระบบ Call on Cloud เนี่ยครับมันคือระบบที่ทำให้ user หรือว่าคนทั่วไปเนี่ยลูกค้าที่จะมาติดต่อเนี่ยโทรเข้าเบอร์ศูนย์สองแล้วมันก็จะเข้ามาระบบ call center ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งความเจ๋งก็คือถ้าเกิดว่ามีการโทรเข้ามาปุ๊บมันคุณไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ไม่ต้องไปซื้อโทรศัพท์เพิ่มเลยใช้คอมพิวเตอร์ของคุณนี่แหละหรือว่าใช้มือถือของคุณที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยติดตั้งแอปของเขาเข้าไปครับหรือว่าถ้าเกิดผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยแค่เปิดเว็บนะคุณก็สามารถโทรคุยกับลูกค้ารับสายลูกค้าได้แล้วโอ้โห แล้วก็ต้องบอกนะฮะว่าเจ๋งกว่านั้นอีกก็คือเราเนี่ยนะฮะสามารถ record หรือว่าบันทึกเสียงสนทนาต่างๆได้ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะกับองค์กรมากๆเลยนะเพราะว่าหลายๆองค์กรเนี่ยเออถ้าเกิดใช้เบอร์ ศูนย์สอง ใช่ไหมต้องเป็นโทรศัพท์ยกหูอะแต่ว่าสมัยนี้เขาทำอะไรครับ work from home กันหมดแล้วเราสามารถใช้ Call on Cloud เนี่ยติดตั้งที่โทรศัพท์ของพนักงานแต่ละคนได้เลย แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็สามารถรับสายทำงานผ่าน work from home ได้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าการโทรศัพท์มันผ่านอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่เราจะโทรหรือรับสายไปยังต่างประเทศเนี่ยก็สามารถทำได้แบบง่ายๆเลยนั่นเองครับไม่ต้องไปนั่งกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเลยนั่นเองเนาะหรือรวมถึงคุณจะทำเบอร์ internal เนี่ยในการโทรหากันเองของพนักงานในบริษัทขนาดกลางที่แบบมีคนจำนวนมากต้องติดต่อกันเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งนะฮะถ้าเกิดเราดูตามเว็บไซต์เขาอีกเขาก็จะมีพวกแบบระบบต่างๆเนาะอย่างเช่นการต่อกับ ซี อาร์ เอ็ม อยากจะแบบว่าดูว่าลูกค้าคนนี้ซื้อใช้จ่ายเราไปแล้วเท่าไหร่ติดต่อเราก่อนหน้านี้ยังไงก็ติดต่อกับ เอ พี ไอ ข้างนอกได้เหมือนกันนะเขามีช่องทางในการติดต่อไว้ให้เลยนะฮะแล้วก็พวกแบบบริการ call return clip บางคนแบบเคยติดต่อ call center มาแล้วแบบฮัลโหลสวัสดีครับแจ้งปัญหานู่นนี่นั่นไปเสร็จใช่ไหมแล้วก็อยู่ๆอ่าวางสายโทรไปอีกรอบนึงอ้าวเป็นคนใหม่มารับโอ้โหต้องมาเริ่มเรื่องใหม่ตั้งแต่แรกแต่นี่ครับมันจะมีบริการจับคู่สายล่าสุดให้ถ้าเกิดคุณโทรกลับไปอ่ะแล้วเบอร์เดิมว่างเขาก็จะติดต่อกับเบอร์เดิมให้อัตโนมัติเลยนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองไปเล่นในระบบเขาดูว่าเวลา set up เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็หน้าตาของระบบเป็นยังไงกันดูนะฮะทานทานผมได้ทำการเข้ามาที่ระบบแล้วก็มาลองดู user เบื้องต้นแล้วเรียบร้อยอันนี้เนี่ยมันมี user ทั้งหมดสามเบอร์ก็คือตอน หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งพันสอง นะครับตัว หนึ่งพัน เนี่ยเป็นของผมเองสามารถแบบลองเข้ามาดูได้นะครับภายในนี้เราสามารถสร้าง contact ต่างๆได้อันนี้คือมุมมองของพนักงานหนึ่งคนนะที่แบบว่ามีหน้าที่ในการรับสายในโทรศัพท์ในระบบซึ่งมันมี call log ด้วยนะเบอร์นั้นเบอร์นี้โทรมาจำไม่ได้แล้วยังไงนี่คุณมาดู call log ว่าสายที่เราโทรเข้าหรือว่าโทรออกมาเนี่ยเป็นเบอร์อะไรบ้างนั่นเองนะฮะเนี่ยโทรมากี่โมงใช้เวลาเท่าไหร่กดโทรกลับไปก็ได้เหมือนกันนะ voicemail คือผมจะต้องบอกว่าบางทีอ่ะถ้าเกิดว่าบริษัทเรามีลูกค้าติดต่อมาเยอะในระดับหนึ่งแน่นอนว่าการที่ให้ลูกค้าทำการรอสายนานๆมันก็ไม่ใช่เรื่องดีใช่ไหมดังนั้นแล้วตัว voicemail เนี่ยนะครับก็คือการฝากข้อความไว้นั่นเองเราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยฝากข้อความไว้ได้คือถ้าเกิดไปดูตามมือถือปกติอ่ะคุณต้องกดโทรนู่นนี่นั่นไปดูฝากข้อความเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแล้วก็เข้ามาใน dashboard ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนั่นเองหรือรวมถึง recording ครับคุยกับลูกค้าอยากจะเก็บประวัติของลูกค้านำไปพัฒนาบริการลูกค้าชอบไหมลูกค้าคุยด้วยน้ำเสียงยังไงอยู่สถานที่ไหนได้ยินสายแล้วชัดไหมอะไรเงี้ยก็สามารถดูจาก record ต่างๆได้นะครับหรือรวมถึงถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะแบบไปประเมินพนักงานคนนี้บริการลูกค้าดีหรือเปล่าก็สามารถเอาตัว recording ไปทำการประเมินการให้บริการของพนักงานได้ด้วยนะฮะซึ่งก็จะต้องบอกว่าเราแค่เปิดเว็บเว็บนี้ไว้ระหว่างเราทำงานอ่ะเสียบหูฟังเสียบไมค์อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยเราก็สามารถแบบเปิดเป็น call center ของเครื่องเราได้แล้วอ่ะเผื่อใครแบบเป็นแอดมินเพจเป็นเซลล์เงี้ยที่แบบอยู่หน้าคอมตลอดเวลาอยู่แล้วก็แค่เปิดเว็บนี้ไว้หรือว่าลงแอปของตัวเนี้ยลงในเครื่องแค่นั้นเองนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยอ่านี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูมุมมองของแอดมินหรือว่าคนแบบดูแลระบบกันมางดีกว่านะว่าเออมันมีอะไรบ้างนี่เราจะเห็นเลยว่า Active Call มีการโทรกี่ครั้งเวลาเท่าไหร่บล็อก ไอ พี เป็นยังไงโทร เทรนเป็นยังไง เห็นไหมมันมีข้อมูลต่างๆมาให้เราครบเลย ถ้าเกิดว่าคุณแค่รับเบอร์ ศูนย์แปด หรือว่ารับจากเบอร์ ศูนย์สอง ที่เป็นแบบเบอร์บ้านอะไรเงี้ยมันไม่มีทางทำอย่างนี้ได้ คือคุณต้องไปขอผู้ให้บริการเองซึ่งมันก็เสียเวลาเนาะยุคนี้แล้วควรจะดูได้แบบนี้เลยเนาะนี่ครับเขาก็ยังมีนะแบบว่าเบอร์ต่อต่อไปที่เบอร์ไหนแล้วใครรับเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยบริการอย่างนี้อาจจะเหมาะกับแค่ SME บริษัทขนาดเล็กๆหรือเปล่าหรือว่าทีมตั้งต้นใหม่หรือเปล่าคำตอบคือไม่นะฮะในทีมของคุณนะที่มีอาจจะมี ห้าสิบ คนร้อยคนมีการรับสายภายในกันหลายแบบแบบกลุ่มเทคนิคกลุ่ม support ลูกค้ากลุ่มหลังการขายกลุ่มหน้างานกลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะเต็มไปหมดเราสามารถสร้างตัว ring group ตัวนี้ได้ครับ ring group ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับกลุ่มในการรับสายนั่นเองถ้าเกิดว่าเรารับสายอย่างนี้จะเป็นในรูปแบบไหนอย่างเช่นบอกว่ามาถึงปุ๊บนะถ้าเกิดใครโทรเข้ามาก็จะดังทุกเครื่องเลยหรือเปล่าหรือว่าดังแค่บางเครื่องดังแค่เครื่องแรกเครื่องที่สองไล่ลงมาเรื่อยๆจนแบบจะมีคนรับอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือรวมถึงเนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยนะฮะว่าให้ใครอยู่ในกลุ่มนี้นะครับอย่างเช่นผมก็บอกว่าไอ้ตัวเลข extension number หนึ่งพันเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ หนึ่งพันหนึ่ง อยู่ในกลุ่มนี้แต่ หนึ่งพันสอง อาจจะไม่อยู่ก็ได้ผมก็ลากเข้ากลุ่มแค่นี้เองก็สามารถทำได้แล้ว group name ตั้งชื่อก็ได้รวมถึงทำ ring time out ก็ได้ก็คือเหมือนกับว่าให้มันดังนานเท่าไหร่กว่าสายมันจะตัดไปนั่นเองเอ้ยดีมากเลยเนี่ยคุณก็แค่กด save ไปมันก็ใช้งานได้เลยนะและนี่นะผมทุกคนตัวที่สองนะก็คือตัวที่อยู่ใน setting เขียนว่า auto click ตัวนี้เนี่ยความเจ๋งก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าโทรมาก่อนหน้านี้แล้วเคยคุยกับพนักงานคนใดคนหนึ่งแล้วเราก็อยากให้เขาคุยคนเดิมต่อจริงไหมมันก็ประหยัดเวลาทั้งผู้ใช้งานลูกค้าแล้วก็รวมถึงทั้งพนักงานของเราด้วยเนาะไม่ต้องอธิบายกันหลายรอบนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าเราเนี่ยจะให้เก็บประวัติไว้นานเท่าไหร่ถ้าโทรมาซ้ำภายในแปดชั่วโมงไหมหรือว่าภายในหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับให้เราทำการโอนสายไปที่คนเดิมตลอดแบบนี้ก็ได้เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถ setting ได้เลยนะว่าต้องเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงทำได้เลยแล้วรวมถึงสามารถตั้งเวลาวันหยุดได้ด้วยบางคนเคยไหมแบบว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ไปแล้วเอ้ยมันตูดมันก็รอไปรอไป รอไปเลยครับจริงๆแล้ววันหยุดทำงานนะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถ set holiday ได้ด้วยเนาะว่าวันไหนวันหยุดหยุดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอสายแล้วนั่นเองนะฮะนี่ฮะลองจิ้มไปดูเนาะแล้วก็เลือกได้เลย start time เท่าไหร่เริ่มงานอาจจะเร็วหน่อยเนาะเจ็ดโมงครึ่งจบงานเท่าไหร่ดีอาจจะสักสองทุ่มครึ่งแล้วกันนี่ประมาณนี้เนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าเออเวลาปกติในการรับสายเราเวลาเท่านี้ถึงเท่านี้เนาะช่วงเวลาพักเบรกก็สามารถใส่ได้นะแล้วก็บอกว่าเวลาทำงานวันไหนบ้างเลือกได้เลยนะครับนอกจากนี้นะเขายังมีเครื่องมือในการมอนิเตอร์ต่างๆมากมายเลยครับอย่างเช่นเวลาที่ถ้าเกิดว่าคุณโทรมาแล้วมันไม่มีการรับสายเกิดขึ้นก็จะมีอีเมลเด้งแจ้งเตือนไปรวมถึงการเข้าคิวว่ามีคนรอในคิวเท่าไหร่พนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่หรือว่า manager ก็สามารถจัดการงานต่างๆได้นั่นเองคิวเยอะไปน้อยไปประสิทธิภาพในการทำงานเป็นยังไงหรือว่าลูกค้าเนี่ย happy มากน้อยขนาดไหนนั่นเองเนาะถ้าเกิดคิวน้อยๆหรือว่าแบบให้บริการเร็วๆเนี่ยลูกค้าก็น่าจะชื่นชอบจริงไหมและนอกจากนี้ผมทาง Call on Cloud เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของนี่ครับ Voice เอ ไอ ให้เราด้วยนะคือบางคนอยากจะพากย์เสียงตัวเองเข้าไปแต่ว่าเอ้ยเสียงเราไม่มั่นใจในตัวเองเลยให้ เอ ไอ เนี่ยทำการพากย์เสียงให้ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะติดต่อกับนาย A กดหนึ่งแผนก B กดสองอะไรเงี้ยเราสามารถลองใช้บริการได้เนาะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะเสียงก็เท่ๆหน่อยนะฮะ
Hello, This is Call on Cloud.
เอ้ยสำเนียงดีกว่าผมอีกโอ้เสียงดีกว่าเอออันเนี้ยก็ใช้ได้เลยนะทุกคนก็เว็บเดียวคือจบอ่ะอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเรา set up เสร็จเรียบร้อย จริงๆก็ไม่มีอะไรมากเนาะสัก สองสาม นาทีก็เสร็จได้เบอร์มาเรียบร้อยเนี่ยเราลองโทรเข้าไปเลยดีกว่าว่าการที่เราจะสร้าง call center อะไรสักอย่างในบริษัทเราเนี่ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรออ่ะนี่นะเดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าไปนะครับผมว่ามันเป็นยังไงอยากจะรู้เหมือนกันนะครับนี่ผมเปิดเว็บไว้เหมือนเดิมเลยนะดูนะว่าเบอร์มันขึ้นไหมอ่ะลองนี่ฮะโทรไปแล้วมีข้อความมีเสียงขึ้นด้วยนี่ว่าแบบมีคนโทรมานะครับนี่เบอร์อะไรอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะครับอันนี้เบอร์ผมเองสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเสียงมันจะโคตรเลยนะเพราะว่ามือถือผมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนบอกลูกค้านะลูกค้าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสายสักครู่หนึ่งนะครับนี่ เขามีเสียงด้วยพักสายโอ้โหฟังแล้วเพลินเลยแล้วนอกจากนี้นะเขายังมีฟังก์ชันในการ transfer หรือว่าโอนสายเนี่ยไปให้คนอื่นได้ด้วยนะอย่างเช่นแบบโอนแตกไปสายอื่นไหมหรือว่าจะรวมไปสายยังไงเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะโอนสายไปให้ใครอาจจะเป็นแบบแผนกอื่นไหมโทรเข้ามารับมาเป็นโอเปอเรเตอร์แล้วก็แตกไว้ marketing คุยแตกไว้เซลล์คุยแตกไว้ให้หลังการขายคุยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะทุกคนอ๋อเดี๋ยวนี้โอ้โหโลกมันไปไกลแล้วนะทุกคนสามารถมาดูใน log call ได้นี่ก็จะมีแบบว่าเออมีเบอร์นี้โทรเข้ามาเวลากี่โมงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีการฝากข้อความไว้นะทุกคนสามารถเนี่ยก็เข้ามาดูใน voice mail ได้ว่าลูกค้าฝากข้อความอะไรไว้กับเรานะฮะเนี่ยกดโทรออกก็กดด้านขวาบนตรงนี้เลยนะโอ้ยฟังก์ชันเขามีให้เล่นเยอะมากเลยสามารถแบบลองเข้าไปดูได้เลยนะฮะเจ๋งมากอ่ะทุกคนเมื่อกี้ผมลองรับสายแล้วใช่ปะเดี๋ยวผมจะลองกดโทรออกดูบ้างแล้วกันผมลองจิ้มไปดูเลยเบอร์ลูกค้าเมื่อกี้เลย คุณเห็นไหมขึ้นเป็นศูนย์สองแล้วว่ะเฮ้ยโอเคเลย กดตัวเลขไปหาเขาก็ได้กดแบบปิดไมค์อย่างเงี้ยก็ได้กดพักสายลูกค้าโอ้กดลากคนมาเพิ่มได้ด้วยนี่จิ้มเข้ามาแล้วก็ให้แบบมีคนอื่นเข้ามาคุยด้วยในสายก็ได้เหมือนกันอาจจะแบบเวลาติดเคสอะไรที่มันกระทันหันเคสแบบเร่งด่วนเคสลูกค้า complain อะไรเงี้ยเราอาจจะต้อง add manager เข้ามาคุยด้วยไงกด new call เนี่ยทุกคนก็สามารถทำได้นะเนี่ยก็เลือกเอานะครับว่าจะเอาเป็นเบอร์ไหนหรือว่าชื่ออะไรก็เรียบร้อยแล้วถามว่าทางฝั่งหลังบ้านเห็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองดูประวัตินะนี่ฮะมาดูจากใน report record ได้เลยเนาะก็จะขึ้นมาว่าเบอร์ไหนโทรไปที่เบอร์ไหนรับสายไหมรับสายเมื่อไหร่เวลายังไง recording file เนี่ยถ้าเกิดเรากด record ไว้นะก็จะขึ้น call report ก็จะ call ไปที่เบอร์ไหนเยอะที่สุดคุณสามารถเอาตรงเนี้ยไปทำ data analytics หลังบ้านต่อได้นะว่าแบบลูกค้า complain เยอะไหมลูกค้าโทรมาที่ support เยอะขนาดไหนเวลากี่โมงถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะจ้างคนเพิ่มหรือว่าแบบขยายบริการอะไรเงี้ยก็สามารถเอาสถิติตรงเนี้ยนะครับผมไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนั่นเองนะฮะและนอกจากนี้นะผมถ้าเกิดใครเนี่ยไม่อยากใช้งานผ่านเว็บนะครับเขาก็ยังมี mobile client ทั้ง Android แล้วก็ iOS ให้ใช้ด้วยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับการที่เราต้องการที่ไปเชื่อมต่อกับ เอ พี ไอ ต่างๆก็สามารถลองดูใน document เขาได้เลยทำได้เลยเพราะว่าเขาเนี่ยมีบริการต่างๆเตรียมไว้ให้เราแล้วนั่นเองนะครับและสุดท้ายครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับมี ไอ พี Phone ครับหรือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ต่อ ไอ พี ต่ออินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วแล้วต้องการจะใช้ต่อตรงนั้นก็สามารถทำได้นะทุกคนมันไม่ใช่จำเป็นว่าต้องลงแอปในมือถืออย่างเดียวต่อไปเพราะว่าเราสามารถเซตใน ไอ พี Phone เนี่ยนะครับให้รับโทรเข้าโทรออกผ่านระบบเจ้าตัว Call on Cloud ตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะฮะ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบริการของ Call on Cloud นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันเหมาะมากๆเลยนะสำหรับใครที่เป็นบริษัทตั้งแต่เริ่มต้นเลยธุรกิจ SME เล็กๆที่ต้องการความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรครับนี่อยากจะให้โทรติดต่อมาแล้วมีระบบที่แน่นอนสายลูกค้าไม่ตกหล่นไปไม่หายไประหว่างทางนะครับมีการเก็บประวัติลูกค้าได้ด้วยหรือว่ากระจายให้พนักงานท่านอื่นๆเนี่ยสามารถโทรคุยได้ด้วยผมว่าค่าบริการประมาณนี้เนี่ยก็พอๆกับการใช้งานโทรศัพท์ทั่วๆไปแล้วแถมเรายังใช้ที่ไหนก็ได้นะครับไม่ต้องเสียเงินซื้อมือถือแพงๆให้กับลูกน้องอ่ะคือแบบสามารถใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ที่เขามีหรือว่าโทรศัพท์ที่เขามีอยู่ก็ได้เลยนั่นเองนะฮะซึ่งค่าบริการตรงนี้เนี่ยที่เริ่มต้นที่ประมาณร้อยนึงเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมและก็น่ารักมากๆสำหรับบริษัทที่เริ่มใหม่เนาะหรือรวมถึงบริษัทที่มีขนาดกลาง ห้าสิบ คนร้อยคนขึ้นไปการแบ่งแผนกต่างๆใน CallOnCloud เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเราสามารถแบ่งกลุ่มต่างๆได้เลยอยากให้กลุ่มนี้คนโทรเข้ามาให้ดังทั้งกลุ่มเลยไหมหรือว่าไล่เรียงกันทีละคนหรือว่ารวมถึงมีระบบที่แบบว่าแยกคู่สายกันไปตามเลขที่กดอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพากย์เสียงด้วยตัวเองเขาก็มี เอ ไอ คอยพากย์เสียงให้ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าทุกอย่างนี้ครบจบในบริการเดียวของ CallOnCloud เลยนั่นเองนะครับซึ่งในยุคนี้นะถามว่ามีใครบ้างที่ไม่ควรใช้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นบริษัททั่วไปต่อให้เขามีตู้ PBX อยู่แล้วนะครับผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาวให้กับบริษัทหรือองค์กรได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะต้องบอกก่อนนะว่าค่าบริการของ CallOnCloud ที่หนึ่งร้อยบาทต่อผู้ใช้ต่อเดือนเนี่ยนะครับเป็นค่าบริการที่ไม่มีค่า concurrent อื่นๆเพิ่มเติมเลยนั่นเองใช้เยอะใช้น้อยก็ราคานี้เลยสุดท้ายนี้นะผมถ้าเกิดคุณชอบถูกใจวิดีโอนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะหา tech ดีๆแล้วก็เครื่องมือดีๆอย่างนี้มาเอาใจ Startup แล้วก็ SME ต่างๆอีกถ้าเกิดใครนะผมชอบหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงใช้บริการเดิมอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากจะมาใช้อะไรอย่างนี้มาพิมพ์คุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย